ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะที่อยากจะถามความเห็นคุณหนึ่งคือบาทแข็งมากนะคะวันนี้หลุด
เออใช่
สองยี่สิบ ลงมาแล้วนะคะ
ครับผม
มีผลกับตลาดยังไงคะ Flow มีผลไหมหรือว่ามีหุ้นไหนที่ได้เอฟเฟกต์บวกเอฟเฟกต์ลบไหมคะ
คือจริงๆเวลาบาทแข็งมันไม่ค่อยมีหุ้นได้ประโยชน์ครับคุณกีตาร์ไม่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 ค่อยมีหุ้นที่ได้ประโยชน์ตรงๆแต่มันจะมีหุ้นที่เป็นหุ้นผลลบอย่างเช่นกลุ่มส่งออกกลุ่มส่งออกเนี่ยจะจะได้รับผลกระทบจากการแข็งค่าของเงินบาทนะครับเอ่อถามว่าทำไมเงินบาทแข็งมากคือปฏิเสธไม่ได้ว่าคือคือดอลลาร์มันอ่อนอะพูดกันตามตรงแล้วกันคือ ยู เอส ดอลลาร์มันมันค่อนค่อนค่อนข้างอ่อนก็เลยทำให้บาทมันกลับข้างกันก็กลายเป็นว่าบาทมันก็กลับมาแข็งก็คงต้องฝากฝากความหวังเงินบาทให้กับผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ว่าจะเข้ามาดูแลบาทได้เพราะว่าผมว่ามันแข็งเกินไปแล้วมันไม่ดีมันไม่ดีต่อการส่งออกไม่ดีต่อการท่องเที่ยวแล้วก็คนที่ convert จากเงินจากฝั่งต่างประเทศเข้ามาก็เจ็บด้วยเพราะว่าแลกแลกเงินแลกเป็นเงินบาทได้น้อยลงคนที่ได้ประโยชน์จริงๆไม่มีแบบตรงๆนะส่วนใหญ่จะเสียผลประโยชน์มากกว่านะครับผมคือคือมันอาจจะมีบางกลุ่มที่แบบได้ประโยชน์จากเช่นแบบจ่ายหนี้น้อยลงกลุ่มโรงไฟฟ้าอะไรเงี้ยหนี้ต่างประเทศเนี้ยนะอันนี้อาจจะดีขึ้นแต่มันไม่ได้แบบว่าเอฟเฟกต์อย่าง
อืม
อย่างมีนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับหรือหรืออาจจะมีบางกลุ่มที่แบบว่าเป็นกำไรค่าเงินเงี้ยแต่มันก็เป็นกำไรที่ตลาดเองไม่ได้ให้น้ำหนักมากเพราะว่ามันไม่ใช่กำไรจากการดำเนินดำเนินงานเนี่ยมันเป็นกำไรเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งซึ่งซึ่งตลาดจะไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจมากโดยโดยโดยสรุปแล้วคือผมคิดว่าเป็นลบมากกว่าแต่โอเคแหละพอเงินบาทมันแข็งก็อาจจะพอเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้ Fund Flow กลับมาหุ้นไทยก็ก็อาจจะก็อาจจะเป็นบวกเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ
ค่ะส่วนหุ้นที่อาจจะได้ประโยชน์จาก Flow นะคะซึ่งตอนนี้เราก็เห็นหุ้น Big Cap ขึ้นกันหนาแน่นอยู่แล้วนะคะแล้วก็ฝรั่งในช่วงรอบเดือนตั้งแต่ต้นปีต้นเดือนถึงปัจจุบันฝรั่งก็ก็ซื้อนะคะคือถ้าจะใช้ธีมที่ดัก
ใช่ใช่
Flow ด้วยนะคะนอกจาก เอส ซี บี นะคะซื้อเพื่อรับปันผลแล้วเนี่ยคุณเหน่งเอ่อแนะนำนักลงทุนโฟกัสที่ที่กลุ่มไหนไหมคะ
Commerce ก็โอเคนะครับคุณกีตาร์ Commerce ก็ดู valuation น่ารักน่าลุ้นดีอยู่ ซี พี ออ บี เจ ซี พวกเนี้ยเอ่อราคาหุ้นก็ไม่ค่อยแพงมาก แล้วก็ผมคิดว่าการบริโภคภายในประเทศมันยังคงพอไปได้อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากแต่คิดว่ามีลักษณะของการเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปได้แล้วกันสำหรับการบริโภคในประเทศแม้ยอดขายต่อสาขาอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ผมมองว่าด้วย
ค่ะ
valuation เนี่ยมันโอเคสำหรับการบริโภคในประเทศก็
ค่ะ
Top Pick ก็เลยเป็น ซี พี ออ แล้วกันก็รับรับกับ Flow เพราะเป็นหุ้นใหญ่ด้วย
ค่ะ
เออคือนอกนอกเหนือจากแบงก์แล้วก็อาจจะเป็น Commerce เพราะว่าโรงไฟฟ้าก็เอ่อโทษทีหมายถึงว่าพลังงานผมเฉยๆอะนะผมไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกว้าวเท่าไรอืมก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับ